มีลูกสาวกำลังโตไหมฮะ
อืม
เมื่อวานนี้ ผมเอาข่าวนี้ ให้ลูกสาวดู
ครับ
แล้วก็สอนให้ลูกสาวได้รู้จักป้องกันตัว
อืม
พลทหารที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับถูกตำรวจสภ.สตึกจับกุมได้ หลังจากหลอกให้นักเรียนผู้หญิงชั้นม.3 ถ่ายคลิปโป๊ครับ แล้วพลทหารคนนี้นายนี้ก็เซฟเก็บเอาไว้แล้วก็คราวนี้มาข่มขู่รีดไถเงินจากน้อง
โอ้โห
เจ็บปวดนะฮะ
ห้า
ตำรวจสภ.สตึกครับ ตามจับกุมพลทหารอายุ 22 ปีสังกัดค่ายทหารแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์ครับหลังจากได้รับแจ้งจากครูประจำชั้นว่ามีนักเรียนหญิงชั้นม.3 ถูกพลทหารหลอกให้ถ่ายคลิปวิดีโอโป๊ส่งให้ แล้วก็ข่มขู่รีดไถเงินหลายครั้ง ซึ่งมีหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอโป๊ของนักเรียนหญิงรวมทั้งข้อความแชทผ่าน Facebook หลังการสอบสวนพลทหารก็สารภาพว่าเขาทำจริงๆขณะที่ผู้เสียหายเล่าบอกว่ารู้จักกับพลทหารทาง
ค่ะ
Facebook ตั้งแต่เมื่อ 6 เดือนก่อนครับ เห็นภาพโปรไฟล์เป็นคนหน้าตาดี จึงติดต่อพูดคุยกันเรื่อยมาและเกิดความสนิทสนมไว้ใจแม้จะไม่เคยเห็น หน้ากันจริงๆมาก่อนก็ตาม จากนั้นพลทหารหลอกให้ผู้เสียหายคือน้องคนนี้แหละครับถ่ายคลิปวิดีโอโป๊เปลือยส่งไปให้ดู แล้วต่อมาครับ ไลน์ออกครับ พลทหารก็ข่มขู่รีดไถเงินครั้งละ100 ถึง 500 บาทเอาแค่นี้ก่อน นะฮะที่บอกว่าไลน์ออกไม่ใช่ลายพรางนะครับไลน์ของเขาเนี่ย แล้วก็ขู่จะเอาคลิปโป๊โพสต์ลงโซเชียลมีเดีย เด็กกลัวสิครับ
ครับ
กลัวหลายอย่างเลยกลัวอายกลัวพ่อแม่รู้กลัวเพื่อนรู้กลัวสังคมล้อนะฮะ ทำยังไงรู้ไหมเอาเงินส่งไปให้ไปแอบกดเงินจากบัตร ATM ของพ่อ
โอ้โฮ
โอ้โห
เด็กหาวิธีจะช่วยเหลือตัวเองครับ
ค่ะ
ตอนแรกนะ บางครั้งทำยังไงรู้ไหมพอไม่ได้เอาบัตร ATM พ่อไปกด ไปขอยืมเงินคุณครู
โอ้
ระยะหลังครับจาก100ถึง500 บาทใช่ไหม เรียกถึง 5,000 บาทครับ
โอ้โห
น้องเครียดสิฮะ เครียดเพราะไม่มีเงินจะให้ เชื่อไหมครับคุณผู้ชมครับ น้องเกือบจะคิดสั้นฆ่าตัวตายมาแล้ว นะฮะกระทั่งครูประจำชั้นผมชื่นชมนะข่าวนี้นะสังเกต
ค่ะ
พฤติกรรมของเด็กเปลี่ยน
อืม
ไปเรียกมาคุยฮะ ไปเรียกมาคุยมาสอบถามจนรู้ความจริงแล้วพาเด็กเข้าแจ้งความครับ นี่แหละครับข่าวนี้ทำไมผมถึงเอาไปสอนลูกผม นะฮะ อย่าไปกลัวอย่าไปอายอย่าไปอะไรครับคุณผู้ชมครับสังคมเดี๋ยวนี้เนี่ยเด็กอยู่กับคอมพิวเตอร์กับสมาร์ทโฟนกับแท็บเล็ตมากกว่าอยู่กับท่านครับแล้วก็อยู่กับคนอื่นมากกว่าอยู่กับท่านด้วย ใครอีกเป็นร้อยเป็นพันนะฮะ บนโลกอินเทอร์เน็ตครับ เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาพลทหารนายนี้ น่าสนใจนะข้อหานี้นะ ใครไม่เคยได้ยินลองฟังดูนะครับมันช่วยท่านได้ ฐาน ข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมให้หรือยอมจะให้ตนหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินโดยขู่เข็นว่าจะเปิดเผยความลับ ซึ่งการเปิดเผยนั้นจะทำให้ผู้ถูกขู่เข็นหรือบุคคลที่3เสียหายจนผู้ถูกข่มขืนใจยอมเช่นว่านั้น ผู้นั้นกระทำเอาผิดนะกระทำความผิดฐานรีดเอาทรัพย์ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปีและนำตัวส่งฝากขังที่ศาลทหารแล้วทำไมผมถึงบอกว่าข้อหานี้น่าสนใจผมเชื่ออีกเหลือเกินว่ามีผู้หญิงอีกหลายคนทั้งวัย นะฮะ ต่างกันอีกมากมายนักที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับชีวิตตัวเองไม่ต้องไปกลัวครับมีกฎหมายข้อนี้คุ้มครองท่านอยู่
อืม
ไม่ต้องไปกลัวฮะ นะครับ คือก็เปิดหน้าออกมาเอาผิดเขาครับอย่าให้เราทุกข์ใจอยู่แบบนั้นแล้วมันมีทางออกฮะ
อืม อืม
อืม
นี่แหละครับเอาไปสอนลูกเอาไปสอนหลาน
ครับ
ค่ะ
นะครับ
น้องๆก็ต้องระวังด้วยเนาะ
ใช่ครอบครัวก็ต้อง
นะครับ
ฮะ
ใกล้